พี่น้องปริศนาโรงเรียนเวทมนต์ภาคสองตอนที่เจ็ด
เปิดเรื่องมานะฮะพันเอกก็ได้มาบอกนีน่านะฮะ นับจากนี้ไปฉันขอสั่งให้ยุติการตามรอยผู้หลบหนีและจัดการพวกเขาเอาไว้ก่อน แล้วกลับมาปฏิบัติภารกิจเริ่มแรก จากนี้ไปให้ความสำคัญกับภารกิจเก็บสูตรเวทหรือจับตัวผู้ใช้เวทที่ก่อให้เกิดฮาโลวีนเดือดระอุเป็นอันดับแรกในกรณีที่การจับกุมยากลำบากจะสังหารผู้ใช้เวทก็ไม่เป็นไร และเธอนะฮะก็ได้เอาอาวุธลับมาให้นีน่าครับ นีน่าก็อุทานขึ้นมานะฮะนี่มันวีโอเน็กพันเอกก็ได้ตอบนีน่านะฮะสำนักงานใหญ่ได้อนุญาตให้ใช้งานมาได้ก่อนอื่นกำหนดทัศยะเป็นเป้าหมายคืนพรุ่งนี้จะใช้หน่วยสตาร์ดัมเข้าโจมตีเป้าหมาย ส่วนเธอให้ติดวีโอเน็กและเข้าแทรกแซงด้วยการตัดสินใจของตัวเองแล้วก็ตัดมาที่โรงเรียนของทัศยะนะฮะเขาก็ได้มาตรวจสอบหุ่นยนต์นะฮะทัศยะได้พูดขึ้นมานะฮะเป็นความจริงเหรอครับที่พิกซี่ได้ปล่อยพลังเวทออกมาใช่เราจับร่องรอยของคลื่นไซออดความเข้มข้นสูงได้เห็นว่ามันถูกปล่อยออกมาภายนอกจากส่วนกลางส่วนหน้าอกนะทัศยะนะฮะได้ถามต่อนะครับส่วนหน้าอกของพิกซี่เป็นส่วนที่บรรจุสมองกลและเชื้อเพลิงเอาไว้สินะครับใช่เห็นแล้วตรงแถวแถวสมองกลนะให้ตายสิทำออกมาดีเกินไปแล้วช่วยบอกรายละเอียดหน่อยได้ไหมครับเรื่องเกิดตอนเจ็ดโมงเช้าของวันนี้พอดีพิกซี่ที่หลังทำการเปิดโปรแกรมตรวจสอบตัวเองเสร็จก็ควรจะเข้าสู่โหมดหยุดการทำงานไปทั้งแบบนั้นเข้าถึงบัญชีรายชื่อนักเรียนแต่ว่าเมื่อเช้ามันยังทำงานต่อและเจาะเข้าเซิร์ฟเวอร์โรงเรียนมัธยมปลายที่หนึ่งแล้วคำสั่งบังคับหยุดมันไม่ทำงานหรอครับแน่นอนทำงานสิคำสั่งบังคับหยุดทำงานมันทำงานในสมองกลของพิกซี่แต่ว่ามันเริ่มทำงานใหม่อีกครั้งและมันร้องขอการเข้าถึงบัญชีรายชื่อนักเรียนครับจนกระทั่งเซิร์ฟเวอร์มันปิดวงจรไร้สายสุดท้ายพิกซี่ก็ทำการเข้าถึงบัญชีรายชื่อนักเรียนไปเรื่อยๆในระหว่างนั้นมันก็ยิ้มออกมานะเหมือนมันกำลังตื่นเต้นเหมือนมันกำลังรออะไรสักอย่างทัศยะก็ได้พูดขึ้นมานะฮะอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวผมดูให้เองลิซซี่ เปิดโหมดระงับการทำงาน มีอะไรให้รับใช้เหรอเจ้าคะ ไปนอนหงายที่แท่นตรงนั้น แล้วเข้าสู่โหมดตรวจสอบ แล้วจู่ๆลิซซี่ก็พุ่งเข้าหาทัศยะนะฮะ พวกเพื่อนของทัศยะก็เลยพูดขึ้นมานะฮะ ทัศยะเนื้อหอมขนาดนั้นเลยเหรอ แม้กระทั่งหุ่นยนต์ก็ยังอดใจไม่ไหว มิกกี้ก็ได้พูดขึ้นมานะครับ น้องไม่รู้มาก่อนเลยค่ะ ว่าท่านพี่มีรสนิยมชอบเล่นตุ๊กตา พี่ไม่ได้เป็นฝ่ายเข้าไปกอดสักหน่อย ถูกเขามากอดเองต่างหาก แต่ถ้าเป็นความสามารถอย่างท่านพี่ก็น่าจะหลบได้ง่ายๆนะคะ ถ้าพี่หลบมันมันจะไปชนเธอไม่ใช่หรือไง น้องขอโทษค่ะ ทัศยะก็เลยหันไปพูดกับพิกซี่นะฮะ พิกซี่ถอยออกไปที แล้วช่วยไปนั่งตรงนั้นหน่อย รับทราบค่ะ ทัศยะก็เลยหันไปคุยกับมิสกินะฮะ มิสกิ ช่วยมองเข้าไปข้างในของลิกซี่หน่อย ส่วนมิกิฮิโกะ ฉันอยากให้นายช่วยคุ้มกันมิสกิเอาไว้ไม่ให้ได้รับความเสียหายหนัก มิกิฮิโกะนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่า คิดว่ามีบางอย่างสิงอยู่งั้นหรอ มิสกิก็ได้มาทำการตรวจสอบ นี่มันพาราไซต์แต่ว่ารูปร่างแบบนี้มัน รูปแบบนี้มันเหมือนคุณโฮโนกะเลยค่ะ ทัศยะก็เลยถามนะครับ มันยังไงกัน พาราไซต์มันอยู่ใต้อิทธิพลความคิดของคุณโฮโนกะค่ะ เออ นั่นมันแปลว่าได้รับการควบคุมโดยคุณโฮโนกะอยู่งั้นเหรอ เปล่าค่ะ ฉันคิดว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันแบบนั้นค่ะ หรือควรจะบอกว่าความรู้สึกของคุณโฮโนกะถูกประทับลงพาราไซต์ดี พาราไซต์รับเอาคลื่นความคิดของคุณโฮนากะมาค่ะ โฮนากะนะครับก็รีบขึ้นมาทักท้วงนะว่าเธอไม่ได้ทำนะครับ มิสกิก็ได้พูดต่อนะฮะ ไม่ได้ทำโดยเจตนาแต่คิดว่าใกล้เคียงกับความคิดตกค้างมากกว่า อยู่ๆลิซซี่ก็พูดขึ้นมานะครับ ใช่ค่ะ ฉันตื่นขึ้นมาจากความคิดรุนแรงเป็นพิเศษของเธอที่มีต่อเขาคนนั้นค่ะ ทัศยะก็เลยเข้าไปถามนะครับ สามารถสื่อสารด้วยคลื่นเสียงได้ไหม สามารถเข้าใจคลื่นเสียงได้ค่ะ เป็นเพียงการควบคุมอุปกรณ์ดำเนินเสียงของร่างกายนี่มันยาก การสื่อสารความคิดของทางนี้ขอให้ใช้เทเลพาธีแทนเถอะค่ะ ทัศยะก็เลยถามเธอนะครับ เธอเป็นพาราไซต์เมื่อตอนนั้นงั้นเหรอ พาราไซต์เป็นสิ่งกาฝาก ฉันเป็นสิ่งเช่นนั้นจริงๆค่ะ ที่ผ่านมามีกี่คนที่ตกเป็นเหยื่อ ฉันไม่สามารถตอบคำถามได้ว่า เพราะว่าฉันจำเรื่องนั้นไม่ได้ มีหลายคนที่จำไม่ได้งั้นเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ในตอนที่เราทำการย้ายร่างกาย สิ่งที่เราสามารถสืบทอดมาได้ มีแค่ความรู้ที่ดึงออกมาจากบุคลิกภาพเท่านั้นค่ะ แบบนี้นี่เอง เพราะงั้นเลยไม่รู้ว่าร่างกายอาศัยคนก่อนเป็นคนแบบไหน และจำไม่ได้ด้วยว่า เคยสิงมาแค่คนเดียว หรือสองคนหรือมากกว่านั้น ใช่แล้วค่ะ คุณเข้าใจได้ถูกต้อง สามารถพูดความเห็นออกมาแบบนั้นก็ได้ค่ะ พวกเธอก็มีความรู้สึกกันด้วยงั้นเหรอ พวกเราเองก็มีความต้องการที่จะดำรงตัวตน ทัตสึยะก็ได้ถามต่อนะครับ สรุปคืออยากจะบอกความรู้สึกชอบและเกลียด การดำรงอยู่หรือการเป็นภัยสินะ ใช่แล้วค่ะ ฉันต้องเรียกเธอว่าอะไร พวกเราไม่มีชื่อ ช่วยเรียกร่างนี้ว่าพิกซี่ด้วยเถอะค่ะ พิกซี่งั้นเหรอ เธอเป็นตัวตนที่เป็นศัตรูกับเรางั้นเหรอ ฉันจะขอติดตามคุณค่ะ ฉันเหรอ ทำไม อยากเป็นของของคุณค่ะ พวกเราจะถูกความคิดคำนึงที่แรงกล้าและความบริสุทธิ์ดึงดูด แล้วใช้ความคิดคำนึงเป็นคอเพื่อสร้างอัลตร้าขึ้นมาค่ะ หมายถึงความคิดคำนึงที่มีฐานอยู่บนความปรารถนาหนึ่งเดียวงั้นเหรอ ใช่แล้วค่ะ ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความคิดคำนึงนี้ของร่างโฮโนโกะค่ะ ในคำพูดของมนุษย์อย่างพวกคุณจะใกล้เคียงความคิดคำนึงที่เรียกว่าคำอธิษฐานที่สุดค่ะ อยากมีประโยชน์กับคุณ อยากรับใช้คุณ อยากเป็นของของคุณ อยากมอบทุกๆอย่างให้กับคุณค่ะ และสิ่งที่สร้างคอในตอนนี้ของฉันขึ้นมา มันเป็นคำอธิษฐานที่ทำให้ฉันตื่นขึ้นมา ก็คือความต้องการที่อยากเป็นของของคุณค่ะ และฉันจะติดตามคุณค่ะ ทัศยะก็ได้พูดขึ้นมานะครับ เรื่องที่พวกเธอมีอันตราและที่เป็นตัวตนที่ไม่ได้โต้ตอบก็ผิดคาดเหมือนกัน แปลว่าพวกเธอไม่ได้มาโลกนี้เพราะอยากมา อย่างนั้นหรอ เดิมทีพวกเราเป็นแค่สิ่งที่ดำรงอยู่เฉยๆ ความปรารถนานั้นขึ้นอยู่กับร่างกายที่อาศัย ทัศยาก็ได้พูดขึ้นมานะครับ อย่างไรก็ตามเธอจะฟังคำสั่งฉันให้เข้าใจแบบนั้นสินะ นั่นเป็นความปรารถนาของฉันค่ะ อืม งั้นจงทำตามคำสั่งฉัน หลังจากนี้ฉันขอห้ามเธอใช้ไซคิกโดยไม่รับอนุญาตจากฉัน ที่สีหน้าเธอเปลี่ยนไปก็เป็นพลังจิตประเภทหนึ่งใช่ไหม นั่นก็ห้ามด้วย ตามที่คุณสั่งค่ะ แล้วเขาตัดมานะฮะ ทัตสึยะกับมิยุกินะฮะก็ได้เลิกเรียนนะฮะ ทัตสึยะก็ได้พูดขึ้นมาว่านะฮะ ไม่นึกไม่ฝันเลยค่ะ ว่าปีศาจจะเข้าสิงหุ่นยนต์ ทัตสึยะนะฮะก็ได้พูดขึ้นมาว่านะฮะ วันนี้เรียนเปียโนกับมารยาทบนโต๊ะอาหารสินะ ค่ะ งั้นเหมือนทุกครั้งถ้าถึงเวลาแล้วพี่จะมารับ ค่ะ น้องจะรอให้ท่านพี่มารับ ระหว่างทัศยะนะครับกำลังแอบส่องมิยุกินะครับ ก็ได้ไปสังเกตเห็นกองกำลังที่อยู่ในรถนะครับ เจ้าพวกนี้ที่แน่ๆมีห้าคน และเจ้าพวกนี้การจับตามองจากกองกำลังอื่นงั้นเหรอ ประจำตำแหน่งเสร็จสิ้นแล้วครับ พันตรีหน่วยสตาร์ไปถึงตำแหน่งเป้าหมายแล้ว สถานการณ์ทางนั้นเป็นไงบ้าง พร้อมออกโจมตีได้ทุกเมื่อ ดีมากเราจะให้หน่วยสตาร์ทอัพเข้าจับกุมเป้าหมายก่อน ในกรณีที่ทำไม่สำเร็จจะชะลอเป้าหมายไปยังสวนสาธารณะที่พันตรีประจำการ หลังจากนั้นก็ฝากให้คุณเป็นคนตัดสินใจ รับทราบ งั้นเริ่มแผนการได้ หน่วยสตาร์ทอัพนะครับก็ได้เข้าโจมตีทัศยะนะครับ แต่ทัศยะก็ตอบโต้ไปได้ ร่างปรับปรุงไม่สิ มนุษย์เสริมพลังงั้นเหรอ ทำการเสริมพลังที่ค่อนข้างฝืนมากเลยทีเดียว คงตายภายในสิบปีนี้ไม่ผิดแน่ หน่วยพลีชีพอย่างแท้จริง แต่ทัศยะก็สามารถจัดการได้อย่างเรียบร้อย เวทเมื่อกี้ไม่ผิดแน่ นั่นมันเวทมนต์ระดับยุทธวิธี เป้าหมายไล่ตามมาแล้วครับ พันตรีทำไมถึงออกจากตำแหน่งของตัวเองโดยพลการ แถมยังยิงบิโอเน็กกลางถนนคนเดินแบบนั้นอีก คลายภาพมายา เพื่อให้มีสมาธิกับเวทมนต์โจมตีงั้นเหรอ ลีน่าก็ได้พูดขึ้นนะฮะ ยอมจำนนซะ ทัศยะ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่านายใช้วิธีไหนทำให้เวทมนต์ไร้ผล แต่นายทำให้วีโอเน็กกระบอกนี้ไร้ผลไม่ได้หรอก ทัศยะนะครับก็ได้พูดขึ้นมานะฮะ บริโอเน็กสิ่งที่ทิ่มทะลวงบริโอเน็กหนึ่งในอาวุธที่เทพแห่งแสงของซาวเซลครอบครองสินะ คงเป็นราวๆอาวุธจำลองที่เอาแบบมาจากศาสตราวุธในเทพปรมาณาสินะ ทัศยะ ฉันจะพูดอีกรอบ ยอมจำนนซะ แขนข้างเดียวแบบนั้น นายใช้ศิลปะป้องกันตัวแบบที่ถนัดไม่ได้ นายไม่มีโอกาสชนะแล้ว อยากจับฉันไปทำอะไร มนุษย์ทดลองอย่างนั้นหรอ เหมือนกับพวกหน่วยรบเมื่อกี้ ถึงจะแน่นอนอยู่แล้ว แต่ฉันไม่ขอเป็นหนูทดลองด้วยหรอก ถ้างั้นจะทำให้ขยับไม่ได้แล้วพาตัวไปเอง แขนข้างนั้น ทำไมกัน เธอยังอ่อนหัดเกินไปในฐานะทหาร ไม่สิ เธออ่อนโยนเกินไป ลีน่า เธอรีบออกมาจากกองทัพซะตอนนี้เลยดีกว่า ทัศยะนะฮะก็ได้โทรหาพ่อบ้านของเขา คุณฮากามะ ขอโทษที่รบกวนกลางดึก อ้าว ท่านทัศยะ มีอะไรเหรอครับ ความจริงแล้วเมื่อครู่ผมได้รับการโจมตีจากหน่วยรบขนาดเล็กจากกองทัพ ยู เอส เอ โห หลังจากจัดการกับกลุ่มแรกเสร็จ ก็เปิดศึกกันต่อกับหัวหน้าหน่วยของกลุ่มสตาร์ และจัดการเธอได้สำเร็จ หลังจากนั้นก็ทำการจัดเก็บทีม backup และข้อมูลที่พวกเขาบันทึกเอาไว้ ผมได้ทำลายมันทิ้งหลังจากที่ผมก๊อปปี้มันเสร็จแล้ว ในขณะเดียวกันผมได้ทำแผลให้กับนีน่า ทำการลบร่องรอยการต่อสู้กับผมทิ้งไปทั้งหมดแล้ว และในตอนที่ปะทะกับกลุ่มแรก ผมจับกลิ่นอายของพวกผู้สังเกตที่แยกกับกองทัพ ยู เอส เอ ได้ ผู้สังเกตการณ์นั้นคงเป็นแผนกที่สาม หน่วยนั้นสังกัดกับตระกูลชาเองสินะครับ ครับ ดูเหมือนท่านโคอิจิ ผู้นำตระกูลซาเองสะมีความสนใจในเรื่องนี้ครับ เขากำลังตรวจสอบเรื่องพาราไซต์ ไม่สิ คิดว่าเขาตั้งใจจะจับมันนะครับ ยังไงผมจะทำอะไรสักอย่างกับกองทัพอเมริกาให้เอง ช่วยส่งข้อมูลที่ท่านทัศยะทำการ backup เอาไว้มาให้ผมด้วยครับ ถ้าแผนที่สามไม่มีข้อมูลอ้างเอาไว้เคลื่อนไหว ท่านโคอิจิคงต้องลามือไปสักพักครับ ขอบคุณมากครับ ทัศยะก็ได้มาถึงที่เรียนพิเศษของมิยุกินะ ระหว่างทางมิยุกิก็ถามทัศยะนะฮะ ท่านพี่ไม่บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหมคะ มิยุกิใจเย็นๆก่อนสิ กลิ่นอายแบบนี้ท่านพี่ไปสู้กับนีน่ามาใช่ไหมคะ แถมไม่ใช่ตัวต่อตัวด้วยสินะ ขอร้องละใจเย็นลงก่อนเถอะ ตราบใดที่พี่ไม่ยอมก็ไม่มีใครทิ้งร่องรอยบาดแผลให้พี่ได้ เธอก็รู้ดีนี่ อ่ะ ขอโทษค่ะ ในฐานะน้องสาวก็เป็นห่วงพี่ชายเป็นธรรมดา ต่อให้น้องรู้ว่านีน่าไม่สามารถเอาชนะท่านพี่ได้ เพราะคนที่จะเอาชนะท่านพี่ได้ต่อให้ตามหาทั้งโลกก็ไม่มีหรอกค่ะ ใช่ เพราะเธอรอพี่อยู่ เพราะงั้นพี่จะไม่แพ้ใครทั้งนั้น ตัดมาที่นีน่านะฮะ ที่นี่มัน บาดแผล ไม่รู้สึกเจ็บ หมายความว่ายังไง อย่าบอกนะว่าเป็นเวทมนต์นอกสายการโจมตีทางจิตใจ หรือว่าพวกเราจะเข้าใจกันผิดไปอย่างร้ายแรง ทัศยะไม่ใช่ผู้ใช้เวทเปลี่ยนแปลงมวลสารและพลังงาน แต่เป็นจอมเวทที่ถนัดเวทมนต์แทรกแซงจิตใจสูง Illusion Master จริงด้วยต้องรีบแจ้ง control ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ